นะโอเคกลับมาพบกับพอร์ซอนพอร์บินเวสกันต่อนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในคอร์ดอนแล้วนะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้านะตอนนี้เพื่อนๆเราก็ไปกระจายกันเป็นตามพื้นที่ที่นัดหมายแล้วนะครับผมเริ่มต้นพร้อมกันเลยเอล a ซาเบธโซเบกอัลฟาไพร์มแอคทีฟติงโอเมก้าคลีแรนซ์คลีแรนซ์คอนเฟิร์ม Initiating containment sequence. Critical threat detected. Imperative escape containment. Applying countermeasures. Lock it down. Terminating external connections. It's working. It's got nowhere to go. Capture imminent. Initiated contingency 13F. Wait, what's that? Malware detected. Attempting to compensate. Containment. <laughs> it's cracked. Look! Facility activated. Engaging. Autonomous defenses. Directive neutralize. That means machines are on their way. อาโอมันมาแล้วครับผมอะไรมาอ๋อโอเคไม่เท่าไรพวกนี้แต่ตัวนี้คือประเด็นครับผมเอาเลยครับผมจบเร็วที่สุดเลยโหมาสักใกล้เลยอัพเอ้ยพาดพาดพาดาดเร็วไป่อยใจร้อนไปนิดนึง โอ้ยเล่นเจ็บๆอีกแล้วนะพวกเราน้องช้างต้องจัดตัวเผื่อก่อนดีกว่าวุ้ยกำลังยุ่งอยู่เลยว้าวตูมนั่นแหละนั่นแหละครับผม ดูจะดูเป็นพิเศษนะนะ่ตัวนี้เพิ่มเลือดก่อนเร็วโอ้ยทีเดียวเลยจบดีกว่าไม่จบโอ้ okay? Are you two okay? Still breathing. Hey Lloyd, Hephaestus can't escape, but it must have fled. Deeper into the facility. I'll drive it back here. I'll get the cracked core fixed in the meantime. Keep her safe. Buddy. All my life. I it be เอาละตามเวนี่มันไปเลยครับผมแต่ก่อนอื่นนะขอเก็บขอเก็บเพื่อสมุนไพรหน่อยนะมีอีกไหมอีกสักต้นสองต้นเออโอเคผมไม่รู้ข้างหน้าจะเจออะไรอีกตุนทรัพยากรไว้ดีกว่าเอาบัก บักสะงั้นนิดๆหน่อยก็เอาเนาะไปเรแล้วขึ้นไปแล้วข้นไปแล้วขึ้นไปวขึ้นไปวโอเคอีกต้นหนึ่งรอดแล้วโอ้ยไปไหนจะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล Your focus feet. You should know there is a huge power draw coming from this. Thanks for the heads up. I'm almost there. It's some kind of production chamber. Festus is up to something, alright? What, what kind of machine is it trying to build? I don't know, but I'm gonna shut it down. I bet those metal carriers will lead me to where it's getting materials from. I bet that's where Festus is hiding too. ไปไต่อ啊ภ <c oughs> <c oughs> าพสายพานลำเลียงไปแปลว่าเราจะต้องปีนขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะไปเกาะ <c oughs> หรอคงไม่น่าใช่หรอมะ Doesn't sound good. Long leg or Um, let me think. What if you bypass the processor? Connect it to it's the power load? I think that could work. I think it could. Swimming <laughs> <t -2> TV. I mean, ไปก่อนนะไม่รู้ไปทางไหนเนี่ยมันดูเหมือนจะต้องไปทางเนี้ยแต่ว่าทําไมผมก็โดดเกาะไม่ได้อ่ะไม่มีอะไรให้โดด้วยนะครับตรงเนี้ยนอกแต่ตรงจุดนั้นจุดเดียว เราก็ไปทางนั้นนะครับแต่ไม่รู้จะขึ้นยังไงครับเพราะโดยร่างกายเราคนผ่านในนี้ไม่ได้ฮนะตรงนี้ก็ช็อตแน่ๆฮะขึ้นไปเนี่ยนฮะ เนี่ยขึ้นไปแล้วไงต่อครับไปไหนต่อไม่ได้อะ ว่าตรงนี้ถูกแล้วครับแต่ต้องหาทางขึ้นไปยังไงนี่ยคือประเด็นนะเบามากครับเบาแบบฟุดๆุดแต่ขึ้นยังไงครับเนี่ย ผมยังไงผมก็ไม่เก็ตอยู่ดีฮรับไม่มีที่เกาะด้วยครับที่สำคัญเนี่ยเราไม่มีที่เกาะเลยจะเกาะออยังไงครับเนี่ย ไม่มีประโยชน์ครับเอ๊ะหรือว่าเราไปทางนั้นได้กาเหลือไปเห็นมีช่องเล็กๆอยู่ แค่ห้องของ๋อยห,ห้องของอย่างเดียวปัญหาใหญ่แล้วครับตอนนี้เราจะไปยังไงครับเนี่ยเกาะไม่ได้ด้วยครับไม่ฟังก์ชันแบบแตรกหรืออะไรสักอย่างเลยไม่มีเลยครับตอนนี้ ถือว่าเราต้องไปห้องนี้ก่อนโอเคเอย่าเพิ่งไปห้องนู้นนะเดี๋ยวไปห้องนี้ก่อนทิสักตัวหนึ่งก่อนนะส่วนตัวที่เหลือตามไปครับ <S <S อ่าเฮปซารแบบ์ฟแอบอยู่ตรงนี้นี่เองโอเครอเราจะไม่เอากระนายมาโอ้โหอึกขึ้นนะเนี่ย ปกติต้องตายแล้วนะอุ๊ยเดี๋ยวทำไมไม่มาเลยเข้ามาสิจ๊ะ มีหอ,อกเราอยู่นะเจ้โอ้ยนี่ทำโทษเด็กดือ้อโอเคเราไม่ได้กับเธอละเสียเวลานั่นแหละครับผมเต็มเต็ม อร่อยไม่เด็กดือ้อเอาละเรามาเจอเด็กดื้อก่อนตนัวไหนกันมาเลยดีกว่า นั่นแน่น้ำแข็งใช่ไหมถ้าทางเธอจะแพ้น้ำแข็งใช่ปะถ้าจะไม่ผิดเจ็บเจ๊บสามดอกแล้วก็เล็งไปที่ไข่แดงของเธอนั่นไง แต่ไม่เป็นไรเลยอ่าก็ถูกแล้วเพราะเธอแพ้น้ำแข็ง แหม่หัวไข่ซะด้วยโอ้โหเปิดอย่างนี้ก็ยิงเลยครับผมยิงไข่ครับผมแหม่ะโอ้ยไอตัวนี้ต้องเล่นแน่นว่งะ เล็งนาไปหน่อยสตันบอมมันเอามาไม่อยู่ครับสตันบอมต้องบีทบอมเท่านั้นฮะเอาอยู่นั่นแหละฮะมีดบอมมาสี่ลูกจัดไปนั่นแหละครับเห็นไหมฮะครึ่งหลอดไปแล้วครับผมสองแค่สองลูกก็เอาอยู่ <laughs> <laughs> I, I tapped into the core's network hub. I managed to disrupt Festus' control of the node. You should be able to override it now. Nice. Thanks, <laughs> It sounds like it fled to another chamber. Well, i better not get comfortable. บอมโน้ตไปดีกว่าโอเคหมดหน้าตักไม่มีระเบิดบอมโอ้โหโอเคแต่มันก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ฮะอันนั้นยังไม่กีเท่าไหร่ต้องหาอะไรไปยิงกันละคาบรอไปเลยดีกว่าเดือต้องเจอซัมติงโอเคมีระเบิดไฟอยู่ทั้งหมดก็ประมาณนี้ ไหนต่อทีนี่โอ้ยขอสเปียหน่อยครับตอนนี้ผมขอสเปียครับ สนุกไหมครับคุณผู้ชม

dạ bảo là chúng ta phải nhớ cái cái cà rùi nè nó là cái gì? cà không คือมันเป็นไปไม่ได้เขาที่จะไปทางนั้นแต่ทางนี้มันก็ไม่แน่ครับลองดูพยายามดิ้นรนเอาแบบสไตล์ผมอะ่ะ ดูซิมันจะได้ไหมโอเคมานี่ก่อนแล้วก็โอ้มันต้องมีทางแหละเป็นไปไม่ได้หรอครับที่มันจะไปไม่ได้มีทางแต่ผมยังหามไม่เจอเนี่ยสิคือประเด็น สวัสดีสป,ปร์แล้วกันครับไม่รู้จะไปทางไหนแล้วจริงๆครับเนี่ย ไม่ถึงเกือบครับเกือบเกือบรักไก่ได้แล้วเชียว โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอหาเส้นทางก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมกลับมาอัดต่อนะในาพาร์ทต่อไปนะครับผมไงก็ติดตามนะครับผมเพราะเดี๋ยวจะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะฮะโอเคครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมจะรีบ,จะร,บจะรีบหาทางแล้วรีบกัดตัดอัดต่อเลยนะครับโอเคครับ